ค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชู
ฮะ
ชาแนลค่ะนี่นะคะลุงพลทำงาน
ไปนั่น
ช่างตั้มก็มาถึงแล้วนะคะคุณพอลลี่ก็มาด้ว
นะ นะครับ เดี๋ยว อันนี้ยังไม่ได้ว่าปูกระเบื้องนี่นะ
ย
ไป ปูกระเบื้อง
อายาเจ้าคุณ
ปูกระเบื้อง
โอ้
กระเบื้องไหน
ยคิดถึงคิดถึง
เอามาเฮ็ดอัน
ไหนมาขอกอดหน่อย
นั่น เอาเฮ็ดยังก่อนเออ
โอ้ย โอ้ยเป็นหนุ่มแล้ว
เอาเฮ็ดอันนี้
เอ้ยหอมหน่อยหอมหน่อย
เฮ็ดอะไรปูโต้
อืมโอ้ย โอ้โตเป็นหนุ่มแล้วโตเป็นหนุ่มแล้ว
เอาไว้รถยิงแช่คืน อืม
อืมวันนี้ทำไมถึงได้มาด้วยนี่
ไม่ให้มา
แม่ให้มา
ไม่ให้มา
บังคับให้มา
<laughs> เป็นหนุ่มแล้ว
สวัสดีลุงพลหรือยังลูก
สวัสดีครับ
โอ้ยสวัสดีลุงยัง
ครับ
สวัสดีครับ
รับไหว้เด้ออยู่บนนี่เด้อ
สวัสดีครับหนุ่มหล่อครับสวัสดีครับ
ใครไหว้ก็ไม่รับไหว้ตอนนี้ มันอยู่ที่สูง
เป็นหนุ่มแล้ว
ลุงลุงขาสั่นพับพับพับแล้ว
โอ้ย
แล้ววิ่งเล่นอยู่นู่นน่ะ
กินข้าวยังเจ้าคุณกินข้าวยังครับ
กินแล้วครับ
กินก๋วยเตี๋ยวแล้วก็เข้ามา
โอ้ยโตเป็นหนุ่มแล้ว
โตเป็นหนุ่มแล้ว มีผู้สาวแล้ว
เอามีผู้สาวแล้วนะ
อืม มีแฟนมาหลายคนแล้ว
รู้สึกจะมีมานานแล้วนะ
เปลี่ยนเปลี่ยนแฟนหลายคนแล้ว
เปลี่ยนไปเปลี่ยนแฟนหลายคนแล้ว
รู้สึกจะมีมานานแล้วนะแฟนนี่ โอ้ไหนพี่ลีโอล่ะ พี่ลีโออยู่บ้าน
มาริโอ มาริโอ
โอมาริโอเจ้าลีโอ
อืม
นี่แม่ชวนป้าซอมาด้วยอ่ะ
ผสม
แล้วป้าซอจะมาวันที่เก้า
โอ้ป้าซอมาวันที่เก้า
สวัสดีเอฟ
อัน
ซี ทุกท่านนะนี่มาดู
อืมนี่เจ้าคุณนั่งนี่ก็ได้หรอก
ค่าความสูงนะ
คุณนี่นั่งนี่ก็ได้หรอกเออ
เอาอย่างเพิ่มครับ
ใช่หรือสาวมนไปนู่น
พ่อโซบอกว่า แม่
ไม่รู้ใช่ปะขับรถออกไป
จัดงานปีใหม่วันไหน
อืม
ปีใหม่วันไหน ปีใหม่ก็วันที่หนึ่งสิลูกปีใหม่
จะจะไปจัดปีใหม่ด้วย
มีรถออกไปไม่รู้ว่าใครขับ
อืม
ใช่ขับหรือสาวมนขับ
สวยแน่นอนอีนี่
แม่ส้มโดนเจาะ
เอ๊ะ
โดนเจาะถึง
อีนี่
แดงเลยอ่ะ
เขาจะไม่ร้องเรียนผมเลยพี่
ร้องเรียนอย่างอีก
ฮะ
ร้องเรียนอะไรกัน
ร้องเรียนออกแบบมั่วอยู่แล้ว
อ้าวร้องเรียนออกแบบมั่วอีกครับ
ผ้ากันเช็ดนี่แหละ
อ่าเราได้หัวข้อแล้วอันนี้แล้วสิครับ หัวข้อหนักๆน่วงๆนะครับ
อะไรวะเนี่ย
แต่ตะกร้าน้องไม่ได้เอาอะ
ไหน
บอกว่าเขาจะไม่ร้องเรียนบอกว่า
ไม่โหใครจะหอบมาไวล่ะแค่นี้ก็
ฉากนี้นะครับฉาก
แค่นี้ก็สุดยอดแล้ว
ช็อตเด็ดนะครับของลุงพล
ทำโปยังไม่เสร็จสักที
จะไม่ร้องเรียนนะพี่ ลอกเรียนแบบใครบ้าง
อ้าวจะลองเรียนแบบใครนี่ปรับปรุงนี่
ไม่ได้
ออกแบบโดยวิศวะ
นี่แหละ
ใส่ไข่ฟอง
นะครับลุงพล
อันเดียว
หนึ่ง
นะครับ
ค่ะแม่ขอบคุณค่ะ
ใครจะกล้าร้องเรียนนะครับ
ใส่สองฟอง
ของใคร
ของลุง
แม่
อันนี้ของลุงนะ
ป๊าป๊า
ห้อยไว้นี่
แล้วลุงสั่งลุง
ก็นะครับเป็น
ลุงสั่งเพิ่ม
ลุงสั่งอะไรเพิ่ม
รับผมนะครับนะที่สวยงามนะครับนะ
ไม่ใช่เหรอ
ของหนู
อ่ะของหนู
ช่างใหญ่นะครับ ประจำกกอกก็เดินทางมา
เต็มคาราเบล
เป็นคาราเบล
ถึงแล้วนะครับนะทุกท่าน
รู้หรือเปล่าว่าคาราเบลคืออะไร
อ่าไม่ได้เลยช่างใหญ่เนี่ย
มันมีแต่เต็มคาราบาว
ช่างใหญ่เดินทางมาถึงแล้วนะครับ
ช่างใหญ่ไม่ได้มีแว่นใส่แล้ว
ไม่มีแบบเต็มคาราบาวคาราเบลมี
มันกรอบอ่ะมันไม่เป็นม้วนอ่ะ
โอ้ยลืมตาเทียบมันนะครับเนี่ย พูดธรรมดา <laughs> ตามมา เออ
อืมอะไร
นี่เป็นแบบให้
อร่อยนะคุณ
ก็ เป็นนะครับ คือเก่าพี่น้องคือเก่า
ไม่มีภาพอะไรก็เอาแต่
เจ้าบอก
แม่
หน้าตัวเองนี่แหละขึ้นปก
หึ
ครับเป็นการนอนถ่ายคลิปที่อลังการที่สุดนะครับ
ไม่มีอะไรภาพหน้าตัวเองเอาตัวเองนี่แหละขึ้นปกโอ้โห
ครับ
ลมมันมาทางนี้
ไม่รู้จะทำหน้าปกแบบไหน
การนอนถ่ายคลิปจับมุมสูงนะครับ
โอ้โห
หนูไม่ทำไปปล่อยปล่อยเอ
วันนี้ไม่ต้องขนปูนแล้ว
ไอมันจัดให้
ครับ ครับนอนถ่ายคลิปเมื่อวานเจอขนไปแล้วสามรอบ
แต่มันจัดให้ก็สวยนะ
ไปแล้วสามรอบ
ไม่เรื่องดีกว่าเราอีก
ใช่ นี่เป็นช็อตมหัศจรรย์นะครับช็อตนอนถ่ายคลิปนะครับท่านี้โอ้โหไม่อยาก
ใช่
เราก็ถ่าย
จะเชื่อ
โอ้ไม่อยากจะเชื่อบอส
ตรงนี้เลย
เออ
เลยนะว่าท่านี้บอสจะ
เอออยากจะเชื่อเลย
คือเก่าพี่น้องคือเก่า
ทำได้โอ้โห
นี่ครับพี่แอนมองภาพว่ามันจะเป็นแบบไหนราคา
ฮะ
เห็นภาพยัง
เห็นภาพแล้ว
มันจะเป็นแบบไหนอ่ะ
ฮะ
มันจะเป็นแบบไหน
เหมือนที่เราเห็นที่กรุงเทพ
นั่นแหละแล้วก็ปกมันมันติดแล้วยาแนว
ฮะ
อืม
ไปขยะไป
บอก
ใช่
นี้เขาจะไม่ร้องเรียนบอก
ฮะ
เขาจะไม่ร้องเรียนบอก
อ่ะน้องนกไปไหนล่ะ
โอ้ยทำอย่างนั้นก็ไม่แต่ร้องเรียนแหละเนาะ
อ้าวไอ้นี่เอาเอาใครจะกินก็เอา
ร้องเรียนบอก
บ่เป็นนักร้องบ่
ไปเอาเด้อจะเอาไปแช่ให้
โอ้เอาไว้นี่แหละเดี๋ยวจะคุณกิน
เออ
เออขยันเป็นนัก
เดี๋ยวจะคุณกิน
เดี๋ยว
ร้องเรียนแท้
ถ้าไอ้เจ้าคุณ
อืม
ก็เดินไปหยิบเอานะลูกมัน
กินก็จะอืมนี่ไงนี่
เออ
มีลูก
ถังน้ำแข็ง
อันนี้ของลิขสิทธิ์ของคุณลุงพลเด้นี่นะ
ลุงพลประกาศแล้วนะครับขอมีลิขสิทธิ์นะครับ
เออของก็มีลิขสิทธิ์จะไปร้องเรียนเฮ็ดหยังหรอ
เออครับ
อืมออกแบบเอง
ออกแบบเองนะครับนักเลงพอออกแบบเองนะครับ
อืมอะไรก็มีแต่ร้องมีแต่ร้องคือสิบทีแท้
เออเก้าพี่ดอกคือเก้า
เออปากก็อยู่สงบเสงี่ยมเนาะมีแต่พูดเอาพูดเอาเนาะ
อ่ารู้เรื่องเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่แอนห้อยนะครับ
อืมเอาไม่เป็นไรห้อยไปเลย
เอ้ยครับครับ
ช่วงนี้คอส้นๆเนาะ
บัวใดไปฆ่าผู้ใดัตายเนาะ
นี
โดนแขว่นโดนแขวนจะได้คอยาวๆ
เป็นไงครับนี่ครับของแท้มาตรฐานนี
อืม่
คือเก้าพี่หนองคือเก้า
โอ้ยบ่ย่านดอกอะไรไปได้ฆ่าผู้ใดตาย
แมนกล้อง
จ้ะ
การออกแบบนะครับ โดย ครับ ลงจั่วด้านบนนะครับเป็นวาดมาเป็นทรงพระพรหม
เออ เพื่อน ย่าหนิงขอแตงโม
การออกแบบ
ก็หนูบอกให้แกเอาไปหนู
เราก็
เอาเลย
บอกอย่างนี้เอาไปไว้ให้หมดเลยนะโคกะ
นะครับจาก เนาะ
มันมา
นั่งเลย
มีแต่นี่
ครับ
ขนาดนี้ นู่นนี่มีแต่ลูกใหญ่ๆ
เออ
ก็เลยให้ยันหนิงเอาไปยันหนิงบอกเอาไปได้ทีละสองลูก
เดี๋ยวลองเรียนเยอะนะ
ด้าน
<laughs> แกไม่มาเอารถเข็นนี่ไปเข็น
ด้าน ด้านล่างนี้ ทำเป็นอะไรครับบอส
อย่างนี้อ้าวน่ากลัว
น่าจะเป็นทำที่มันมีบันไดขึ้นนะครับ
ฮะ
อ๋อทำอะไรขึ้น
ใช่
อืม
จะมีรอยปวดหัวทุกทีแหละ
เออบอส คิดว่าคุณลุง ทำกี่วัน
แบบ
คือแบบอยู่ในหัวลุงอยู่แล้ว
แคนตาลูป
ไม่ต้องพูดลุงพล
แตงโมเนี่ย
อืม
ลุงพลดูภาพปุ๊บก็ทำเลย
ใหญ่ก็ยาเนี่ยโตก็ยา
แมน
ทำเลย
ใช่
มันมีแต่ยาทั้งนั้นน่ะเนาะ
แบบอยู่ในหัว
ค่ะ
มาน้องนก
บ่มีหม่องนั่ง
นี่คือ
แบบ
นี่
อะไรยาย
ไม้แบบ
ชั้นบน
มังมุม
อุ้ยนั่งบนหัวพี่พอล
นั่นไงแบบอยู่นั่นน่ะ
ไหน
ลี่
ฮะนี่ไงไม้แบบ
ง่ายข้างล่าง
โอ้ยมันไม้แบบหัวนะ
นี่เช่ามาเนี่ย เนี่ย เนี่ยคุณลุงเช่าไม้แบบนะไอ้นะ
โอ้ย
เออ
แมงมุมแมงมุม
หัวแน่อ่า ยัดเองเอากบทอดมาให้กินบอก
เออเหมือนเลยอ่ะ เหมือนเหมือนป้าแต่บ้านพูดถูก
กบทอดอร่อยอ่ะป่ะ
อะไรนะ
ยายแมงมุมปล่อย
บันไดขึ้นสูง
ปล่อย
ฮะ
อะไรนะ
ไม่มีคนคนช่วยเหรอ
ยัดเองเอากบทอดมาให้ตัวน้อย
ไม่มีใครช่วยเลยมีน้องสอนคนเดียวนั่งเฝ้าข้างบน
เกียร์
เครียดบอก
เกียรติน้อย
เท้า
แล้ว ได้ช่วยหยิบจับแล้วก็เหล็กอะไรขึ้นอย่างเงี้ยเนาะพี่เฟืองเนาะ
เขียนหนาหนาวเนาะ
ระวัง
อืม
โอ้มุมนี้ แม่ง
อืม
นอนไหนนะ
โครงเหรอโครง
นอนในรถนอนในรถ
นอนในรถเสร็จแล้วเจ้าคุณ
เป็นลายเหมือนเดิม
เออไปนอนกับป้า
ไปนอนกับป้า เอาตัวรอดดีนะวะ
ไอเดีย
วันที่เก้ามานอนกับป้านะวันที่แปด
เป้าแตกนี่เห็นทั่วโลกเลยนะ
จะไปแหกทำไม
วันนี้มากันทั้งครอบครัวนะคะ
ไม่เอาใส่ไข่
ตั้งน้อง
เออเอานะ อันนี้คือคอนเทนต์ที่ป้าไทยบ้านให้น้องเมย์
บอกน้องว่ามา
ลุงพลปล่อยใยแมง
เขาดาว
ถ้าได้ถ้าได้
คือมาแล้วก็กลับเย็น
หนึ่งหมื่นวิวคลิปนี้ จะเลี้ยง
ไม่ยอมมา
น้ำป้าไทยบ้าน
แม่แม่ไม่
พันหนึ่งเลี้ยงได้แล้ว โอ้เอาได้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 
ไปแล้ว
โอ้ยังไงได้อีกพันหนึ่ง
สองสามวัน
อืม นอนสองสามวัน
แต่พี่เกียจ
ซื้อเลยซื้อเลย
เพราะอยากได้
อ๋อเจ้าคุณไม่อยากอยู่ เจ้าคุณเจ้าคุณจะกลับบ้าน กลับไปหาเพื่อนทำไมดิกลับไปทำไมหาเพื่อน
กลับไป
สร้างพระพรหมดีกว่าบ้านลุงอีก
เพื่อนลูกสาว
เพื่อน
จริงนะ
อะไรนะ
ลุงสร้างพระพรหม
ศาลา
ดีกว่าดีกว่าบ้านลุงอีก
เหรอ
อาบัง
เฮ้ยโอ้คำเดียว
นี่ไงเพราะว่าเป็นโครงสวยเลยโครงเหล็กแล้วก็แค่เห็นโครงก็รู้แล้วว่าถ้าทำออกมา
ไม่รู้นักร้องจะร้องก่อนไม่รู้เนี่ย
ไว้
ทำไมนักร้องเขาร้องเราหน่อย
เห็นอยู่ด้าน
เราจะได้ดัง
อ๋อมาอ๋อตอนนี้หมดแสงบอก
ลุงพล
เราแสงเราเริ่มหมดเราเริ่มหาแสง
เดี๋ยว
อันเนี้ย
ไม่ได้ถ่ายเลยคลิปนี้
ทำเนี่ยคือจะขึ้นมากินโรตี
อ๋อ อุ้ยน้องเมย์ได้ช็อตเด็ด คุณลุงขึ้นไปกินโรตี
ทำขึ้นมากินโรตีแล้วก็จะลื้อออก
โอ้
ทำแล้วก็จะเลิก
โอ้
โรตีลอยฟ้า
เนี่ยโรตีลอยฟ้า
โหที่ที่นั่งกินโรตีสูงมาก สูงจริงๆอ๋อนี่มามาแล้วเนี่ย
คลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ